เรียนดีมีคุณธรรมกิจกรรมเด่นเป็นระเบียบ โรงเรียนบ้านโนนขี้เหล็ก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สุขาดีมีความสุขค่ะ
โรงเรียนบ้านโนนขี้เหล็กมีจำนวนสุขา สิบเก้า สุขา แบ่งเป็นสุขาชาย แปด สุขา และสุขาหญิง สิบเอ็ด สุขา มีการดูแลปรับปรุงซ่อมแซมให้พร้อม และได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสพทอีกด้วยค่ะ เราได้ปฏิบัติตามเกณฑ์ห้าสคือ หนึ่ง สะอาด สอง สะดวก สาม สบาย สี่ สุขาลักษณะ ห้า สวยงาม ดังนี้ค่ะ
สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค มีแสงสว่างเข้าถึงเพียงพอ ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่เฉอะแฉะค่ะ
สะดวก โรงเรียนของเรามีทั้งแบบนั่งยอง และแบบชักโครกครับ และยังมีอ่างล้างมือสวยงาม และเพียงพอต่อการใช้งานครับ
สบาย โรงเรียนของเราสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันทั้งครูและนักเรียนได้ เพราะมีความสะดวก สะอาด และปลอดภัย
สุขาลักษณะ ห้องน้ำของเรามีทั้งอ่างล้างมือ เจลล้างมือ กระดาษชำระ และถังขยะสำหรับทิ้งขยะที่อาจจะมีเชื้อโรคได้ครับ
ห้องน้ำโรงเรียนบ้านโนนขี้เหล็กของพวกเรามีความสวยงาม และมีความร่มรื่น มีกระจกที่ใสสะอาด และมีความสุขเมื่อได้ใช้งานครับผมขอบคุณครับ
โรงเรียนบ้านโนนขี้เหล็ก ขอขอบคุณค่ะ